ครับ สวัสดีครับ FC สวัสดี FC ที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทภาครับ วันนี้พามาให้อาหารหมาน้อยครับ FC ที่ติดตาม EP ก่อนๆนะครับ ก็จะทราบว่าผมได้เอาหมามาเลี้ยงไว้นะครับ 3 ตัวนะครับ ก็ติดตามนะครับที่มาที่ไปของหมาครอกนี้นะครับ ครอกนี้ก็มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ น้องสีดำทั้งหมดเลยนะครับ แม่ก็สีดำ สำหรับข้าวเนี่ยตอนนี้น้องหมาก็ยังไม่เต็มเดือนดีนะครับ ก็ใช้เป็นอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดสำหรับลูกสุนัขนะครับ แล้วผมก็เอาน้ำอุ่นนะครับ เทใส่นะครับ น้ำอุ่นเทใส่แล้วก็บี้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 ให้เขาละเอียดนะครับ เพราะว่าหมาน้อยเขายังฟันเขายังไม่ขึ้น แล้วก็ยังเคี้ยวไม่สะดวก แล้วก็เอาข้าวคลุกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารกันครับ โอเคครับผม ตามมาครับ นี่ตัวแม่ครับ นี่อาหารมาแล้ว มา ติ๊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 โน่นครับ นี่นี่มาแล้วโผล่หัวมาแล้ว ติ๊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 มาลูกมา มา ตาเอาข้าวมาให้กินแล้ว เร็ว มา ติ๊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 มา เร็ว มา นี่ มา เร็ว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 มา มา เร็ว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 อย่าเพิ่งมากวน ให้ลูกกินก่อน อีนิน มาลูกมา ติ๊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 นี่มา มา มา ตาเอาข้าวให้กินแล้ว เร็ว มอมแมมเชียว มา มาแล้ว ติ๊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 มา มา มา เร็ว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 มา เขายังไม่กล้า เพราะว่าวันนี้เพิ่งเอามาเลี้ยงเป็นวันที่ 3 นะครับ เขาไม่ชินคน เพราะว่าเขาคลอดอยู่ในป่าสักนะครับ ถ้าอยากทราบประวัติของเขาก็ติดตามได้ ย้อนกลับไปดูนะครับใน EP ก่อนๆนะครับ มา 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 มาลูกมา มา มา อินอิน เดี๋ยวพ่อเอาให้ ตัวแม่เขาก็จะมีข้าวต่างหากนะครับ อันนี้ทำไว้ให้ลูกเขานะครับ มาน้องมา ตัวเมียตัวนู้นตัวเมียครับ จะขี้อายนะครับ น้องตัวนู้นจะเป็นตัวเมีย ก็ FC ก็ช่วยตั้งชื่อด้วยนะครับ ตัวผู้ 2 ตัว แล้วก็ตัวเมียตัวนู้นนะครับ เป็นตัวเมีย มาจะขี้อายครับ มาลูกมา เขาเป็นสาว สาวน้อยเขาจะขี้อายนะครับ ฝาก FC เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับน้องๆด้วยนะครับ คอกนี้ก็ไม่ใช่หมาผมนะครับ เป็นหมาของพี่ที่เขามาทำงานที่บ้านนะครับ พอเขามาแล้วแม่เขาก็ตามเจ้าของเข้ามานะครับ เข้ามากินข้าว ผมก็ให้ข้าวเขากิน เขาก็ติด กินข้าวบ้านผมแล้วก็วิ่งกลับบ้านไปกินข้าวบ้านเขามั่ง พอคลอดปุ๊บ ไปคลอดในป่าสักครับ จาก 5 ตัวเหลือ 3 ตัว หายไป 2 ตัว ผมก็สงสารเขากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะหายไปอีก ก็เลยต้องเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านครับ ไปแล้วน้องตัวนู้นอาย เดี๋ยวต้องไปจับมา เขาขี้อายครับ นี่มาแล้วมาแล้ว ต้องไปอุ้มมาครับ เขาขี้อาย เขาขี้กลัว ยังไม่ชินครับ ก็ยังไม่ได้ให้เขาเยอะนะครับ เพราะว่าเขายังกินนมแม่เขาอยู่ นั่นมองหน้า มองหน้าตา เรียกเป็นตา <laughs> เพราะว่าแม่เขาเรียกเป็นลูกนะ นี่สาวน้อยครับ สาวน้อย สีอาจจะไม่ดำเข้มเหมือนเขา ตัวนู้นดำขลับ ตัวผู้สองตัวฮะ ตัวเมียหนึ่งตัว ฝาก FC ตั้งชื่อให้ด้วย มีสาวหนึ่งตัว มีหนุ่มสองตัว ไปแล้ว อิ่มแล้วครับ เข้านอนแล้ว ไปแล้ว โน่น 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 ไปแล้วครับ อันนั้นก็คุณครูพิมพ์ทำที่นอนให้เขา ทำบ้านให้เขานะครับ ก็ FC ก็ย้อนกลับไปดูนะครับ EP ก่อนๆ เป็นให้กำลังใจด้วยนะครับ นี่มาทีหลัง อิ่มทีหลังเขา ไอ้หมาน้อยเอ้ย นี่นี่นี่น้องตัวเมียครับ ตัวเมียเขาจะ หลังเขาจะอานๆ หน่อย ไม่เหมือนตัวผู้ แล้วก็ขี้อาย เดี๋ยวของแม่เขาก็จะให้ต่างหากครับ เดี๋ยวมีอาหารแมวโต หมาโตครับ วันนี้น้องแมวก็ฉีดวัคซีนไปแล้วสามเข็ม เมื่อเย็นให้หมอมาฉีดให้ มีแมวสามนะครับ โอ้ย ดูดูดูกิน มาทีหลังเขานี่ โอ้โห กินคนเดียว พอกินคนเดียวแล้วก็เอาจุ่มเลยนะ เดี๋ยวยี่นะ ขาเข้าไปจุ่มเลย เอา เอา กินให้อิ่มลูก กินให้อิ่ม พ่อจะได้เอาให้แม่กิน ตาจะได้เอาให้แม่หนูกิน ตัวนี้ตัวเมียครับ ฝาก FC ตั้งชื่อด้วยนะครับ ตัวผู้สองตัว ตัวเมียหนึ่งตัวครับ จากที่เขาคลอดมาห้าตัวครับ ตอนนี้หายไปสอง ผมก็เลยต้องไปเอามาจากป่าสัก ถ้า FC อยากจะทราบประวัติที่มาที่ไปก็ย้อนกลับไปดูใน EP ก่อนๆ นะครับ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว กินน้ำสิลูก กินน้ำด้วย เออ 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 ไปแล้ว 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 เข้านอนแล้วครับ เดี๋ยวพา FC ไปดู นี่ นั่น อันแน่ มานี่ลูกมา มาหาตาเร็วมา มาเร็วมา ไป ตาพาไปเที่ยว เดี๋ยวเขาก็วิ่งออกมาเล่น มาเร็ว มา นี่ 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 มา เอาเร็วมา นี่ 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 ไหนละ อีกคนนึงไปไหนละ อันนั้น มาลูกมา อ่ะ ตาเร็ว ไปเร็ว ไอ้ มา มา เร็ว มา มานี่มา อันนี้ นี่ นี่ มา มาแล้ว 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 นอนแล้ว กินอิ่มแล้วนอนนะครับเนี่ย ไอ้ตาโต ครับ ฝาก FC ตั้งชื่อด้วยนะครับ มีน้องหมาสามตัวครับ ตัวผู้สองตัว ตัวเมียหนึ่งตัวครับ อายุยังไม่ถึงเดือนยังไม่เต็มเดือนดีครับ เมื่อกี้คุยกับหมอโทรคุยกับหมอว่า จะฉีดวัคซีนได้หรือยังหมอเขาบอกว่า3 เดือนครับประมาณ3 เดือนก็ฉีดได้ โอเคครับเดี๋ยวไปให้อาหารแม่เขาก่อน โอ้ยดี มี ไม่นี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 ่ อันนี้ลูก นี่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 ตาถ่ายรูปหันหน้ามา นี่นี่นี่หันหน้ามา อันแน่ อันแน่ไอหมาน้อย ยังไม่มีชื่อครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวที่ต้มไว้ให้เขานะครับ ต้มไว้ให้กับตัวแม่เขาแล้วก็ ให้หมาน้อยด้วยหมาน้อยก็ต้มต้องต้มให้เขาเละๆก่อน กินได้แล้วนะครับมื้อก่อนๆนั้นก็เป็นต้มข้าวแบบนี้นะครับ ต้มข้าวอย่างเงี้ยให้เขา เรา ดูแลเขาเราก็ต้องดูแลให้ดีเนาะ ไหนๆเขาก็ นั่นแหละก็น่าสงสารก็ต้องเอาเขามาดูแลครับ มนุษย์โลกด้วยกันก็ต้องดูแลกันไป เราก็ คงจะทำบุญร่วมกันมาถึงได้มาอยู่ด้วยกัน เราฝาก FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ช่องอธิภัทร นนทภาด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ดีๆนะครับ FC ที่มีข้อคอมเมนต์มีคำแนะนำนะครับก็แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เดี๋ยวก็จะไปให้อาหารแม่เขาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารของแม่เขา นะครับแม่แล้วก็ยังมีแม่ของแม่อีกมีหมาอีกหมาโตอีก2ตัวนะครับก็เป็นเศษอาหารที่ เรากินนะครับเหลือเวลาเราไปทานข้าวตรงไหนเราก็ขอน้ำซุปน้ำแกงเข้ามาขอกระดูกกระเดี่ยวเข้ามานะครับแล้วก็เอามาคลุกกับข้าวนะครับแล้วก็มีต้มข้าวเหมือนเมื่อสักครู่บ้างนะครับ ไป เขาก็จะมี2ตัว อันนี้ตัวแม่ของน้อง3ตัวเมื่อกี้ ส่วนตัวเนี้ย ก็มาอยู่ด้วยกัน ตั้งชื่อ อีแกลบอีแกบเพราะว่าเมื่อก่อนมันพร้อมเลย ตัวเนี้ยตั้งอีแกบ ตัวนี้ตั้งชื่อว่าอีนินเพราะว่ามันมีสีนินสีดำ เขาจะแบ่งเค้กก่อนแบ่งอาหารให้เขาก่อนอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมาวุ่นวายเดี๋ยวพ่อแบ่งให้ก่อนลูก พ่อแบ่งให้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก มีข้าวหลามด้วยนะครับข้าวหลามมัน เหลือแบ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบ่งเท่ากัน ต้องเอากิโลมาชั่งไหมนะ เอาแกบเอาแกบกินนี่เน้นเอา เอาเน้นเอากินเอาไป กิน2มื้อ มื้อเช้ากับมื้อเย็น วันไหนที่ผมกับอาจารย์พิมพ์ไปราชการ อย่างอาทิตย์ที่แล้วไปราชการ 5 วันเลย ก็ให้พี่เอกพี่ยามาให้อาหารน้องเขา อาหารที่ซื้อมาไว้ให้พี่เอกพี่ยาให้น้องเขาก็จะเป็นอาหารเม็ดนะครับ ซื้ออาหารเม็ดมา ตามมาดู เห็นคาบถุงพลาสติกเข้าไป นะ น้องเอาถุงไปทำไม เอาถุงออกมาให้ตาเดี๋ยวนี้ มาเลย คาบถุงออกมาเลยลูก มา หนูคาบถุงออกมาลูก เดี๋ยวมดเข้าลูกมา มาแล้ว เอาถุงมาให้ตามา คาบมาเร็ว มา เอาถุงมาลูก เอาถุงออกมา คาบมา คาบมาให้ตา เร็ว มา เร็ว มา เอาถุงออกมาด้วยลูกมา มาเร็ว ไอ้ มา อันนี้ เอาถุง คาบถุงมาด้วยลูก มา ครูพิมพ์บอกว่าจะเอาไปให้ตำรวจ หมาที่เขาฝึก สุนัขตำรวจ ไปจ้างเขาฝึกให้ อ่ะ เดี๋ยวตาเอาถุงออกก่อน เดี๋ยวจะมดขึ้นนะที โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องอธิภัทร นนทะภาด้วยนะครับ EP นี้ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วงเย็นนี้รับประทานอาหารอย่างมีความสุขอิ่มอร่อยนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ ขอให้รวยๆ ทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ